เชิญชวนพี่น้องทั้งหลาย เชิญชวนพี่น้องทั้งหลายจะติดมากมายป้องกันเถิดนา รวมแรงกันพัฒนา รวมแรงกันพัฒนาก่อเกิดปัญญานำพาไกลพวกเราไว้ใสห่างไกลอบาย พวกเรา TO BE NUMBER ONE พวกเรา TO BE NUMBER ONE ตัวอย่างสุขสันต์ช่วยกันพัฒนารณรงค์สิ่งเสพติดนำพาเยาวชนทั่วหน้าให้หนีห่างไกล สังคมสุขใจคนไทยสุขกายเสพติดทั้งหลายจงหนีห่างไกล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพนาศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ อำนาจเจริญ
ต่อณัฐวุฒิประธานชมรม
อเมริกาเลขานุการ
แปลงปริยาผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE
ทิพย์สดากรรมการฝ่ายกิจกรรมเยี่ยมไปเลย
พวกเรามาจากพระแผ่นดินสีทองที่เรืองรองและธรรมะมีองค์พระศักดิ์สิทธิ์เทพนิมิตพระเหลารวมใจชาวเราให้เป็นหนึ่ง
โอ้โห สังคมดีใช่แล้วจ้าเพราะที่นี่คือผืนดินศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประดิษฐานพระคู่บ้านคู่เมือง พวกเราจะไม่ยอมให้สิ่งเสพติดหรืออบายมุขใดเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้
พวกเราขอสร้างสังคมดีให้เป็นสังคมที่ดีกว่าด้วยการร่วมมือร่วมใจของเยาวชนรุ่นใหม่ที่พร้อมใจห่างไกลยาเสพติด
แล้ว TO BE NUMBER ONE ของเรามีความเป็นมาอย่างไรล่ะ
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเอง
กรี๊ดเริ่มเลย
ในอดีตโรงเรียนของเราประสบปัญหายาเสพติดอยู่เหมือนกัน
แล้วก็คิดคิดคิดหาทางออกโรงเรียนพนาศึกษาของเราจึงได้น้อมรับพระปณิธานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ทรงห่วงใยเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยให้เยาวชนแสดงพลังอย่างถูกต้องไม่พ่ายแพ้กับยาเสพติด
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพนาศึกษาก่อตั้งเมื่อปี 2558 และในปีนั้นสมาชิกชมรมของเรามีโอกาสเข้ารับเสด็จองค์ประธานโครงการที่โรงเรียนปทุมราชวงศา
พวกเราซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนับเป็นความกำลังใจและเป็นสิริมงคลอย่างหาที่สุดมิได้
การดำเนินงานของชมรมมีการดำเนินงานตามหลัก 3 ก 3 ย โดยมีแผนการดำเนินงานที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของโครงการ ระบุวัตถุประสงค์ ระยะเวลา เป้าหมายงบประมาณ และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน
ปังไม่ไหว ปัจจุบันชมรมมีสมาชิกประกอบด้วย ผู้บริหารคณะครูนักเรียนและสมาชิกสมทบรวมทั้งสิ้น 2,462 คน โดยมีนโยบายให้เรียนเป็นสมาชิก 100%
การทำงานตามหลัก3 กกกรรมการมีการสรรหากรรมการโดยการเลือกตั้งทุกปี โดยใช้หลักประชาธิปไตยที่รับการยอมรับจากสมาชิก 100%
100%
คณะกรรมการประกอบด้วย ประธานรองประธานเลขานุการและกรรมการอีก 4 ฝ่ายได้แก่ฝ่ายกิจกรรม สอดส่องดูแล รับเรื่องราวร้องทุกข์และจัดหาทุน ซึ่งครอบคลุมทั้งคนและชุมชน โดยมีการจัดทำคำสั่งมีระเบียบปฏิบัติและข้อบังคับอย่างชัดเจน
เรามีผู้ว่าราชการจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด นายอำเภอพนา และคณะผู้บริหารสถานศึกษา นำโดยผู้อำนวยการอาชิระวิริยะสุขไทยเป็นกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการมีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน ตามยุทธศาสตร์เดือนละหนึ่งครั้ง ปัจจุบันพวกเราเป็นคณะกรรมการรุ่นที่ 9 แล้วนะ
ว้าวมีการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องก่อ ที่2กองทุนเราได้รับเงินสนับสนุนจากโรงเรียนและหน่วยงานภายนอก มีการเปิดบัญชีกองทุนชมรมชื่อว่าชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพนาศึกษา ซึ่งมีระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจน โดยเบิกจ่าย2ใน3
ตรวจสอบได้
โปร่งใส
เรามีการบริหารจัดการกองทุนที่ดี มีรายได้จากการทำกิจกรรมของชมรม ทางร้องเพลงเปิดหมวกจำหน่ายเสื้อชมรม การแสดงในงานต่างๆของชุมชนเรียนปลูกผักไฮโดรโปนิก และมีโครงการอบอบกบน้อยเพื่อสร้างรายได้สู่ชมรม ปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนในชมรมทั้งสิ้น 269,080 บาท และมียอดเงินคงเหลือจำนวน 52,751 บาท
กอที่ 3 กองกิจกรรม มีกิจกรรมที่หลากหลาย เกิดประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิก ที่สอดคล้องกับ 3 ยุทธศาสตร์หลักโครงการ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสร้างกระแสภายในได้แก่เสียงตามสายกระจายสุข ลุกขึ้นมารณรงค์ส่งสื่อเข้าประกวดรวมประกวดคำขวัญต่อต้านยาเสพติด เพื่อปรับเปลี่ยนความคิด ค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและดี
การสร้างกระแสภายนอกได้แก่ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook และ YouTube ของชมรม จัดรายการวิทยุที่สวทอำนาจเจริญในรายการเพื่อนวัยใสหัวใจ TO BE และออกรายการคิสดีเวทีของเด็กดีและเด็กเก่ง ทางช่อง 11 NBT และได้ส่งต่อ TO BE Idol เข้าร่วมประกวดบนเวทีนางสาวไทยอำนาจเจริญ ชุมชนชื่นชมกิจกรรมสร้างสรรค์จากการสร้างกระแส
ตามไม่ไหวใครก็ชมเก่งดี TO BE NUMBER ONE
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ชมรมมีกิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิก ให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ผ่านกิจกรรม TO BE จิตอาสานำพาสมาชิกบำเพ็ญประโยชน์มองเรื่องไหนก็เห็น TO BE
ชมรมมีศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ที่ดำเนินงานภายใต้แนวทาง ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
มีครบจบทุกด้านจากการสำรวจปัญหาที่พบคือ
การเรียนความรักและการคบเพื่อน
เราในฐานะแกนนำมีหน้าที่คำปรึกษา
คิดอะไรบอกเรา
จากการให้คำปรึกษาสมาชิกมีความพึงพอใจในระดับดีเยี่ยม การเรียนที่เป็นร้อยละ90 ความรักที่เป็นร้อยละ82และการคบเพื่อนที่เป็นร้อยละ95
ช่วงเวลาที่ผ่านมาชมรมของเราไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหายาเสพติดได้ร่วมกับคุณครูและบุคลากรในโรงเรียนประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสุ่มตรวจปัสสาวะในปี 2563 ตรวจพบผู้7คนที่เป็นร้อยละ 0.63
ได้ส่งต่อเข้ารับการบำบัดด้วยความสมัครใจที่โรงพยาบาลพนาและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในโครงการใครติดยายกมือขึ้น
ชมรมจัดโครงการคุณธรรมนำชีวี TO BE ร่วมใจด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนส่งผลให้ในปี 2564 ถึงปี 2565 สมาชิกชมรมปลอดภัยไร้สารเสพติด
ว้าวว้าวว้าวพวกเราภาคภูมิใจเป็นหนึ่งในผู้ยาเสพติด100% 100%เราขยายเครือข่ายไปยังโรงเรียนในเขตอำเภอพนาทุกปี ผ่านกิจกรรม TO BE NUMBER ONE สร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อน้องไม่น้อยกว่าปีละ2ครั้ง ปีนี้เป็นปีที่ 9 แล้วนะ ได้ถ่ายทอดความรู้เทคนิคประสบการณ์โครงการ TO BE NUMBER ONE ร่วมสานฝันและป้องกันภัยในปี 2565 และขยายเครือข่ายไปยัง
โรงเรียนอนุบาลพนาอุดมวิทยากร
กศนอำเภอพนา
และโรงเรียนอนุบาลสาธิตรวมทั้งสิ้น 3 โรงเรียน
บริการทุกระดับประทับใจ
การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการของชมรมในปี 2565 ได้ดำเนินงานตามแผน 54 กิจกรรม คิดเป็นร้อยละร้อยโดยมีการติดตามประเมินผลและนำประโยชน์มาใช้ในกิจกรรมและพัฒนาชมรม
ดีไม่หยุดฉุดไม่อยู่กิจกรรมเด่นของชมรมแปดเซียนเขียนฝัน
แปดเซียนเขียนฝัน
ได้จัดกิจกรรม ให้มีการสำรวจตัวเอง ฝึกฝนการทำงานเป็นทีม พร้อมกระตุ้นให้เกิดความมั่นใจกล้าแสดงออกได้เห็นคุณค่าในตัวเอง ผ่านการบูรณาการกับ8กลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักเรียนที่มีความเก่ง ดี พร้อมเติบโตเป็นเพชรเม็ดงามในอนาคต
ปีฟ้าปีฟ้า
วีวาวีวา ศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE มีกิจกรรมแต้มฝันปันสุขใต้ในจันทร์สุขเลยนะจันร้องเพลงอาคารบรรเลงนาฏศิลป์พุทธสุดฟินอินไปกับ cover dance เพื่อแสนเศร้าข้อศิลปะบำบัดขจัดความทุกข์วันศุกร์ฝึกอักษร แต่งกลอนภาษาไทยศูนย์เพื่อนใจห่วงใยทุกคน เราได้สำรวจความพึงพอใจจากกิจกรรมแต้มฝันปันสุขอยู่ในระดับดีเยี่ยม วันจันทร์คิดเป็นร้อยละ90 วันอังคารคิดเป็นร้อยละ82วันพุธคิดเป็นร้อยละ85วันพฤหัสบดีคิดเป็นร้อยละ95แล้ววันศุกร์คิดเป็นร้อยละ87
โอ้ยเครียด
ไหนเล่าสิ
ไหน
ปัญหาการเป็นทางสังคมทำให้เกิดความเครียด เด็กและเยาวชนเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองอาจถูกชักชวนไปใช้สารเสพติดได้ง่าย
พวกเรามีที่ลดความเครียดและทำได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือการนำดนตรีเข้ามาช่วย จะประกวดทั้งร้องเพลงและเล่นดนตรี ทุกทีมแต่งเนื้อเพลงที่สื่อถึงความคิดเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติด
เมื่ออารมณ์ดีจิตใจดีสุขภาพเราก็ต้องดีด้วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษาจากกิจกรรมที่บูรณาการในห้องเรียน ให้มีกิจกรรมเต้นเข้าจังหวะแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย ในงานกีฬาสีแสดขาวมีการจัดประกวดสุดยอดนักเต้นเฟ้นหาดาว จากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ทางชมรมได้ทีมที่ชนะการแข่งขันพร้อมส่งเข้าแข่งขัน TO BE NUMBER ONE ทีมนักศึกษาในระดับจังหวัดครั้งต่อไป
นอกจากนี้มีการแต่งกลอนใช้ชีวิตให้สุขปลุกความกล้าเนื่องในวันภาษาไทย กล่าวสุนทรพจน์หัวข้อ We Say No to Drug ในวันคริสต์มาสประกวดวาดภาพเยาวชนหัวใจสีขาวในวันวิทยาศาสตร์ อีกมากมายที่ทางชมรมได้ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สรรหากิจกรรมเพื่อสร้างทัศนคติที่ดี
สอดคล้องกับความขวัญชมรมนั่นก็คือมีดีไม่แพ้ใครเพียงมีใจเป็น TO BE
จากการสังเกตและติดตามสมาชิกได้รับการสนับสนุน และพัฒนาตามศักยภาพของบุคคล ต่อยอดจนประสบความสำเร็จได้รับรางวัลมากมายทำให้สมาชิกเกิดความภาคภูมิใจ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่ดี ให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
สุดยอดไปเลยยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมมีการวางแผนพัฒนาชมรม 1 ปี 3 ปี และ 5 ปี มีแผนการดำเนินงาน รายปี รายเดือน รายสัปดาห์ และรายวัน เราทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อแสดงความยั่งยืนภายใต้คำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติด โอ้โหต่อกันทุกปีปังปังปังยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ยังหมดเพียงเท่านี้เพื่อความต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ปีนี้มีการรณรงค์ใช้สื่อ และจัดกิจกรรมครบ 10 ครั้งตามแผนที่วางไว้
โอเคโดนใจใช่เลย
เราไม่หยุดพัฒนาปรับปรุงกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจ และความต้องการของสมาชิกตลอดเวลา มีการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์จากพี่สู่น้อง เพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่ ให้ห่างไกลยาเสพติดพัฒนา
ขนาดฟ้าเกิดแท้
เราไม่เคยอยู่นิ่งจากกิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมเป็นเรียนรู้กับเครือข่าย TO BE NUMBER ONE ระดับอำเภอและจังหวัดทุกปี
ทีมนี้มีชัยไปกว่าครึ่งปี
ทีมนี้มีชัยไปกว่าครึ่ง
2565 มีคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนน้ำคำวิทยาคมจังหวัดยโสธร โรงเรียนบ้านดอนแดงนานนท์โรงเรียนบ้านม่วงสว่างโรงเรียนศรีคุณวิทยาบัลลังก์โรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา และโรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยา มาดูงานชมรมของเรารวมทั้งสิ้น 7 โรงเรียน
ผลลัพธ์ยุทธศาสตร์ที่ 3ทำให้สมาชิกได้รับการเฝ้าระวังและดูแลอย่างทั่วถึงจากเครือข่าย สมาชิกได้รับการช่วยเหลือทันท่วงที
พี่เปียวสมาชิกชมรม ได้รับรางวัล TO BE NUMBER ONE Idol ระดับประเทศ และมีโอกาสได้ตามเสด็จประธานโครงการอีกด้วย
สมาชิกชมรมเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE ระดับภาคตะวันออก ออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่องทุกปี
พี่นุ่นอดีตประธานชมรมได้รับคัดเลือกจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยให้เป็นเยาวชนดีเด่นของจังหวัดอำนาจเจริญ
สมาชิกชมรมเข้าร่วมการประกวดวงดนตรีสตริงได้รับรางวัลชนะเลิศเนื่องในงานวันเยาวชนแห่งชาติที่อำเภอเขมราฐและรางวัลรองชนะเลิศอีก2รายการ
โรงเรียนพนาศึกษาได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเหรียญเงินในปี 2558 และปี 2561
และในปีนี้ถือเป็นปีทองของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพัฒนาศึกษาที่ได้ส่ง TO BE Idol เข้าร่วมประกวดบนเวทีนางสาวไทยอำนาจเจริญพี่แอมได้รับตำแหน่งนางสาวไทยอำนาจเจริญประจำปี 2515 และได้เข้าร่วมประกวดบนเวทีนางสาวไทยประจำปี 2516 พี่นุ่นได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางสาวไทยอำนาจเจริญประจำปี 2515
ปังไม่ไหวใครก็ชม
เป้าหมายของความสำเร็จและความดี TO BE NUMBER ONE ในปี 2516 ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพัฒนาศึกษา จะเป็นชมรม TO BE NUMBER ONE ดีเด่นระดับประเทศให้จงได้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พวกเรา
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพัฒนาศึกษา
ขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาแก้ไขปัญหาด้วยแรงศรัทธานำพาคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดขอบคุณและสวัสดีค่ะ